ออนุญาตสัมผัสร่างกาย ตอนนี้แม่จำตั้งแต่ขั้นตอนของก้นขึ้นไปก่อนลูกไปพร้อมกัน พร้อมกันนะ
1 2 3 4 5
หนึ่งและหนึ่งเท้าไม่ยก ต่อเลย
1 2 3 4 5
กลางและหนึ่งเท้าไม่ยก
1 2 3 4 5
สี่ก้นและหนึ่งเท้าไม่ยก
1 2 3 4 5
สี่หลัง เท้าไม่ยกแล้วก็ต่อเลยเปิดประตูลมเลย
1 2 3 4 5
เปิดประตูลมสี่หลัง ใส่สี่ก้น
1 2
นับดังๆลูกมันจะจำได้ แล้วก็เป็นฟังตัวเองฟังที่มืออยู่ทึง
1 2 3 4 5
ไปเลย
1 2 3 4 5
แล้วก็เป็นตั้งเทพบุตรลงดีๆลูก บีบยัง ไปเลยบ่ต้องถามแม่ลูก
2 3 4 5
สี่ด้านยัง
ด้านข้าง
ไป
1 2 3 4 5
กลางด้านข้าง
1 2 3 4 5
แล้วก็หยุมมาเนี่ย
หยุมกลาง
แล้วก็ร้อยเท่าเดช
สี่กลางหนึ่งกลางสี่
ดังๆลูกจะรู้นับคอยลงมาได้ยินเสียงตัวเองแล้วก็หัวเข่าวงเลย ตีนบยกด้วยลูกด้าตีนไม่ออก
สองวงสาม
ตีนตั้งดีๆแล้วก็ตั้งหนุมานจากตรงนี้เลย
วงห้า
ตั้งหนุมานปั๊บ ไปปีกผีเสื้อขึ้นไปเลย นับ
1 2 3 4 5
ปีกผีเสื้อสี่และสี่ ไป
1 2 3 4 5
ปีกผีเสื้อสี่และยัง ไป
1 2 3 4 5
ปีกผีเสื้อกลางและหนึ่ง ขึ้นไปหนึ่งและหนึ่ง
1 2
เพียงสองยังไม่ได้ขึ้นสูงกว่านั้นเด้อลูกเด้อหนึ่งและหนึ่ง มาสิ่งที่สองเทือขึ้นไปหนึ่งและหนึ่งเลย
1 2 3 4 5
หนึ่งและหนึ่งแล้วก็ไปคาง เลื่อนตัวขึ้นไปมันถนัด
สามสี่ห้า
กลางและหนึ่ง ก็ไปเป็นกลางและสี่แบบนี้นะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ก็ไปเป็นสี่จริงๆโน้มลงไปนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
สี่จริงๆแล้วก็เป็นนิ้วโป้ง โป้งคิดนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ไม่บี้ไม่แงะไม่งัด ไม่ทับกระดูกไขสันหลังหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ไม่บี้ไม่แงะไม่งัดไม่ทับกระดูกไขสันหลัง ไประมัดระวังเองเด้อลูกนะไประมัดระวังเอง
หนึ่งสองสามสี่ห้า ไม่บี้ไม่แงะไม่งัดไม่ทับกระดูกสันหลัง
แล้วก็โป้งแยกไป โป้งแยกตรงนี้จะมีบี้นะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
บี้
หนึ่งบี้สองบี้สามบี้สี่บี้ห้า โป้งแยก อีกหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าบี้หนึ่งบี้สองบี้สามบี้สี่บี้ห้า
โป้งแยกสะกิด
สอง หนึ่งสองสามสี่ห้า บี้หนึ่งบี้สองบี้สามบี้สี่บี้ห้า
โป้งแยกสะกิด
สาม
แล้วก็ศอกคู่ ศอกคู่ กดลงไปตรงลูกค้าอยากได้ นะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
บี้ไปเนี่ยบี้หนึ่งถ้าเก็บโอแมนเด้อลูกเด้อเบิ่งให้กันเด้อ โน้มไปทั้งศีรษะตรงลูกค้าอยากได้หนึ่ง
หนึ่งสอง
ถ้าหนูหาตัวเองไม่เห็นหนูปวดหลังสุดๆแค่นั้นละจบลูก
บี้หนึ่งบี้สองบี้สามบี้สี่บี้ห้า
ตรงลูกค้าอยากได้ สอง หนูต้องหาตัวหนูเองนะลูกด้าหนูอย่าลอกใคร
หนึ่งสองสาม
ถ้าหนูมาหาตัวเองหนูก็ปวดหลังสุดๆแค่นั้นเอง
บี้สองบี้สามบี้สี่บี้ห้า
ตรงลูกค้าอะ เอาวันนี้โป้งเดียวด้านขายก เอาศอก ศอกก้อนศอก ไปศอก
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ศอกด้านขายก โน้มหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ศอกด้านขายก โน้ม
หนึ่งสองสามสี่ห้า ศอกด้าน
แล้วก็เปลี่ยนศอก เปลี่ยนศอกขายก เปลี่ยนศอกขายก ไปนะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
ศอกด้านขายกหนึ่ง
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
ศอกด้านขายกสอง
หนึ่ง สอง สาม สี่ห้า
ลูกสังเกตมือลูกมันลงไปแบบนี้มันบ่ จับผ้าเปิดขึ้นมาปั๊บ เปิดผ้าขึ้นมาเลย เปิดผ้าบ่นั่งทับลูกค้าเด้อลูกเด้อเปิดเร็วๆลูก แล้วก็เหน็บตรงนี้ขึ้นไปปั๊บ เหน็บตรงนี้ขึ้นไป แล้วก็ปลายโยงบัดนี้เกียงสองบ่ถูกเด้อลูกเด้อถ้ากล่องอุยุอายะน่ะบ่แม่นเด้อลูกเด้อ ปลายโยงบัดนี้
โยงหนึ่ง โยงสอง
ดังๆลูก
โยงหนึ่ง
โยง
โยงสองโยงสาม
เลื่อนตัวเองให้ถนัด
โยงสี่ โยงห้า
ไหลหงายจิ้ม
ไหลหงายจิ้ม
ไหลหงาย
หงายจิ้ม
ไหลคว่ำ
ไหลคว่ำจิ้ม ไหลคว่ำจิ้ม
เอาน้ำมันใส่มือ ไป เตา วางลงไปแขนตึงบริพร้อมกันบ่ต้องรีบ ไหลลงไปฝ่ามือกดแน่นๆก่อนค่อยว่ากดแน่นๆ กดแขนตึง แขนตึงส่วนมือดับแนบตอนนี้ทุกคนส่วนมืออยู่หนึ่งอยู่สี่แม่นบ่ เบ้าปะเนี่ยสี่กลางหนึ่งปลายมือจะถึงหนึ่งบัด ถึงห้าปะเนี่ย นอ นอนิ้วกลางสอดเข้าไปในสะบัก ข้างอยู่หาก่อน แล้วก็ไหลขึ้นไปบัดเนี่ย5 4 3 2 1ไปถึง4บา ดึงย้อน ดึงย้อน กดโน้มตัวเองไปทางหน้า ลงมาถึง4จริงๆอ้อมถึง4นอ บอกให้เบิ้งปางดีๆอ้อมลงไปเขาขีตะแล่นิ้วโป้งบ่ทางอย่าเพิ่งไป มือบีบอยู่ขีตะแล่แน่นๆเอาลูด แล้วก็นกคืน เป็นครั้งที่หนึ่ง เอากดลงไปแขนตึงก้อน กดลงไปแขนตึงตึงก้อน ตึง แขนตึงส่วนมือกดแน่นๆ ปลายมือจิก ไหลขึ้นไปถึงหนึ่งบนแขนตึงอยู่ สอดเข้าไปในสะบัก นอหาอยู่ตรงไหน สอดเข้าไปในหา5 4 3 2 1ไปถึง4จริงๆดึงย้อน กด โน้มตัวเองไปทางไหนหลายๆ อีละกดโน้มลงมาที่4ของแขน แล้วก็เข้าไปถึง4จริงๆโน บอกเราให้เบิ้งปามดีๆนิ้วบ่ทาง ลูด แม่ขอหาเทือ จนกว่าจะเข้าใจ บอกก้มหน้าก้มตา กดสะกอนอย่าเพิ่งไหลกดแขนตึงพร้อมกัน เว้าบะเนี่ยสี่กลางหนึ่ง เอาปลายมือข้างอยู่หนึ่งเป็นบอสส่วนมือยังกดอยู่ ตวัดนิ้วมหาหาของสะบัก สอดเข้าไปในสะบักหลายๆเอาพอสอดเข้าไปในสะบักหลายๆแล้วก็ดันบะเนี่ย4 3 2 1ไปถึง4ดึงย้อน มือกดบะเนี่ย กดแห้งๆมือบ่ไหลไปทางหน้า เอาไหลลงมาถึงสี่จริงๆของแขน ปาดอีกถึงสี่จริงๆคนสวย ปาด แล้วก็เข้าไป ดึงปลายมือลงล่าง แล้วก็โน้ม เฮ็ดให้มันเป็นลูก เอากดเว้าน้ำกันบ่เนี่ยอย่ารีบก้มหน้าระวังมันเข้าเจ้าของนะลูกด้าส่วนมือตึงๆอีลาถ้าหนูบ่แนบก็บ่ไปบ่ได้จักเทือ เว้าพร้อมกันบ่เนี่ยสี่กลางแขนตึงเดี๋ยวมันจะเข้าเจ้าของเอาหยุดอยู่ เอานิ้วมาสอดเข้าไปในสะบักหา แล้วก็ไหลขึ้นไปไปเนี่ยห้า อีลานิ้วหนูต้องสอดเข้าไปในสะบัก แขนตึงๆว่าซั่นหนูเอาสะบักออกบ่ได้เด้อลูกเด้อ แล้วก็ขึ้นไปถึงสี่จริงๆดึงย้อนมือมาวางให้มันถนัด โน้มตัวไปทางหน้า กด โน ฟังกดเนี่ยกดแน่นๆแล้วก็ไหลลงมาตามแขน ไหลลงมาอีกอย่าพึ่งร้อนไหลลงมา มือหลุดออกกับพื้น อย่าพึ่งมือหนูน่ะหลุดลงถึงพื้นบ่ลงไปต่ำ ยี่ละเอามือขึ้นสูงๆเอาไหลมา ไหลมา ไหลมามือถึงพื้น หนูฟังกับว่ามือหนูถึงพี่บ่ ลงถึงพื้น ลงถึงพื้น เนี่ยมือยังอยู่เสีย ถึงพื้นลูดไปแบบนี้ไปเนี่ย ลูดแล้วเขาขีดจะแลกบีบมัน บีบเอามือต่ำลงมาอีก บีบ ลูดคืน เป็นครั้งที่หนึ่งเอาไม้อีก ไปกดแขนตึงๆ แขนตึง ตึง ตึงสะก่อน เอาตอนนี้ทุกคนอยู่สี่มันบ่ เว้าพร้อมกันบ่เนี่ย สี่กลางหนึ่งแขนยังตึงอยู่ ปลายนี้จกเขาในสะบัก ห้าฝ่ามือยังตึงอยู่เตรียมสอง เอาไปเบิ่งใหม่เด้อลูกเด้อไปเบิ่งกันใหม่เด้อ ติวกันตรงนี้ไหมเดี๋ยวให้ปามติวไหมลูกให้ปามติวให้ไหม ให้ปามติวให้ไหมเด้อลูกเด้อ ไป เอาพอก่อนลูกพอก่อนถ้าบ่เข้าใจ เดี๋ยวค่อยปามติวให้ไหมเด้อลูกเด้อให้ปามติวให้ไหม ปามว่างยังลูก ให้ปามติวให้ไหมเด้อลูกเด้อ